ค่ะแล้วก็ปิดท้ายช่วงนี้นะคะกันที่ข่าวทั่วไทยในช่วงข่าวเด็ดกับยายเมี้ยนและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันหลังโฆษณาค่ะ
เป็นประเพณีลำภูไทยบูชาพระธาตุของชาวจังหวัดสกลนครคำขวัญของจังหวัดสกลนครมาให้ปรากฏเป็นรูปธรรมว่าสวยสดซึ้งสาวภูไทยสกลนครมารวมอยู่ที่นี่ไม่ใช่เฉพาะชาวจังหวัดสกลนครเท่านั้นจากสปป.ลาวเดินทางมาร่วมพระพุทธศาสนาไม่มีพรมแดนนะเป็นความเลื่อมใสศรัทธาในแต่ละจังหวัดในแต่ละที่นะเราจะสังเกตถึงว่าถ้าหากว่ามีงานนมัสการพระธาตุผู้คนจะเดินทางไปสักการะเยอะมากนะหรือว่าพระธาตุเชิงชุมนี้เป็นหัวใจหลักของชาวจังหวัดสกลนคร
งานพระธาตุเชิงชุมประจำปีนี้ถือเป็นงานที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานเราจะเห็นได้ว่าสืบเนื่องมายาวนานแล้วนะปีนี้เป็นปีที่เจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครทุกคนได้ร่วมกันในการที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวจังหวัดสกลในครั้งนี้ครับ
ในส่วนของอบจนะครับก็คือเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณทุกปีปีนี้ก็สนับสนุนงบประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท
ทุกท่านพี่น้องประชาชนนะร่วมแรงร่วมใจกันเดินทางมาร่วมงานเปิดงานนมัสการพระธาตุเชิงชุม
คนเป็นพันเขาทำกันด้วยใจด้วยบุญศรัทธาเนี่ยแปดชนเผ่าแล้วก็สองเชื้อชาติมีความน่ารักเนี่ยค่ะทุกเพศทุกวัยมามีส่วนร่วมกันกับงานพระธาตุเชิงชุมเจ็ดสิบสองปี
ที่มารำปีนี้เป็นปีที่เจ็ดสิบสองแล้ว
สกลนคร